สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยของเรานะคะ ทุกคนคิดว่าเราใช้เงินกันแบบฟุ่มเฟือยกันไหม เช่นอะไรที่เราคิดว่าอุ้ยอันเนี้ยเราจำเป็นนะ แต่เราจะมาลองตัด ไอ้ที่มันเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือย เราที่เราสามารถ ตัดลง ลดลงได้นะคะ การใช้เงินของเราก็จะได้มีการใช้เยอะเหลือเงินเยอะขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ตังไม่พอใช้ แต่ทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สิ่งที่เราจะบอกไปนี้นะคะ ก็คือทุกคนอ่ะจะต้องมีระเบียบมีวินัยกับตัวเองนะคะ ลองไปทำดูสักหนึ่งอาทิตย์ เพราะว่าเอ่อคลิปก่อนเราบอกว่า ให้ทุกคนลองไปทำเอ่อ รายรับรายจ่ายจดจดสมุดใช่ไหมรายรับรายจ่ายเราบอกมีทั้งแบบรายเดือนแล้วก็ให้ไปจดแบบรายวันว่าเราใช้อะไรบ้าง เออสมมุตินะคะว่าเราใช้วันละหนึ่งร้อยบาท แล้วมีอะไรบ้างที่เราจะลดได้หรือบางคนอาจจะไม่ได้แบบมีส่วนนี้นะคะแต่เราจะแชร์ทริคที่แบบว่าวิธีลดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะห้าวิธีนะคะวิธีแรกนะคะก็คือลดค่าเครื่องดื่มในแต่ละวันลดค่าเครื่องดื่มในแต่ละวันคืออะไรเช่นพวกน้ำหวาน พวกน้ำหวานนะคะทำให้เราน้ำหนักขึ้นใช่ไหมอ้วนเราก็เป็นเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเราก็กินทุกวันนะคะเราลองลดจากน้ำหวานเป็นน้ำเปล่า ดีไหม เพราะว่าน้ำเปล่าก็จะทำให้สุขภาพดีนะคะ อาจจะทำแบบไม่ได้ทุกวันใช่ไหมเราก็ลองสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสาม หนึ่ง สอง สาม ประมาณ สองสาม วันประมาณนี้ สองสาม วันเราลองลดในหนึ่งอาทิตย์นะคะแล้วเงินอาทิตย์นั้นอะเราจะเหลือหรือเปล่าเราลองเอาเงินนั้นอะไปใส่กระปุกนะ ไม่ต้องเอาแบบไปหยอดออมสินก็ได้เอาไปใส่กระปุกที่เราสามารถเปิดได้นะคะเราจะได้รู้ว่าพอจบอาทิตย์นี้เราเหลือเราเหลือเงินเนี่ยตรงเนี้ย ได้กี่บาทใช่ไหม แล้วข้อที่สองนะคะก็คือยกเลิกแอป ที่เราจ่ายตังค์เช่นพวก Netflix วี ที วี ไอ ชี อี นะคะแอปไหนที่เราเดือนนั้นอะถ้าเราไม่ได้ใช้น่ะ เราอย่าไปจ่ายนะคะ ให้ทุกคนเอ่อยกเลิกซะ อืมใช่ไหมก็ดูสักสมมติว่าเราเคยจ่ายทุกแอปเลยเราลดลง สัก เอ่อแอปหนึ่งสองแอปก็คือตัดไปตัดออกไปเนาะรายเดือนว่า ไม่จ่ายไม่จ่ายก็คือไม่ดูนั่นแหละนะคะก็คือไม่ดูเลยถ้าเราแอปเนี้ยเราไม่ค่อยดูใช่ไหมเราไม่ค่อยเข้าดูในหนึ่งเดือนเราก็ลองคิดดูว่าในหนึ่งเดือนแอปเนี้ยฉันเข้าดูกี่ครั้งนะคะอันไหนที่เราเข้าน้อยสุดก็คือ ให้ยกเลิก ดีกว่าใช่ไหมดีกว่าเราจ่ายไปแบบว่าเสียเปล่าเนาะแล้วก็ อย่างที่สามนะคะ ข้อที่สามก็คือวางแผนการเดินทางนะคะ เราต้องคิดว่าเราจะไปเดินทางเนี่ย เราต้องวางแผนเอาระยะที่แบบว่าจ่ายเงินน้อย เราอาจจะแบบสมมุติว่า จะเราเคยสมมติอย่างเช่นเราเนาะแถวเรามีไปทำงานมีรถรับส่งนะคะ เราก็ไม่เลือกใช้เอ่อรถส่วนตัว เราก็ขึ้นรถรับส่งดีกว่า อาจจะตื่นเช้าหน่อย อาจจะตื่นเช้ากว่าปกติ แต่เราก็จะลดค่าเอ่อเงินเติมน้ำมัน ใช่ไหมลงไปนะคะ เราอาจจะปรับเปลี่ยนการเดินทางเช่นแบบอย่างเรานะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ย ก็ ตื่นเช้าหน่อยแล้วก็ไปรถที่ราคาถูก ที่จะไปถึงที่ทำงานเราได้นะคะ อย่างที่สี่นะคะ ปรับโปรมือถือให้เหมาะสมกับการใช้งาน ปรับโปรการ เอ่อมือถือให้เหมาะกับการใช้งาน เช่น เราไม่ค่อยใช้สมมุติว่าเราไปที่ทำงานเรามี Wi-Fi หรือเรากลับมาที่ห้องกลับมาที่บ้านที่หอพักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรามี Wi-Fi นะคะ การใช้อินเทอร์เน็ตของเราอะเราก็ไม่จำเป็นต้อง ใช้โปรแพงๆใช่ไหม เราก็ใช้อย่างพี่ที่ทำงานของเรานะคะ เขาใช้โปรอะไรรู้ไหมเขา เขาใช้โปรเป็นชั่วโมง อืม เขาใช้เป็นชั่วโมง เพราะว่าเขาบอกว่าเขาก็ไม่ค่อยได้เล่น แต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าใครเล่นนะคะ ก็คือ เช่น เอ่อ หลายๆเครือข่ายนะคะ มีตรงเห็นไหมตรงเซเว่นก็มี Wi-Fi ฟรีใช่ไหม เราก็ปรับให้มัน ให้มันลดลงนะคะ เราอย่าไปเอาแบบ โปรแพงนะคะ เพราะว่าเราจะได้ปรับเปลี่ยนให้ ค่าใช้จ่ายเรามันน้อยลงเนาะ นี่สี่ก็คือการปรับโปร ปรับโปรมือถือนะคะ ห้านะคะ ก็คือการตัดบัตรค่าธรรมเนียม บัตร เอ ที เอ็ม ต่างๆ อย่างเช่น เอ่อ เอ ที เอ็ม สมัยนี้เนาะ เราไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะคะ เรายกเลิกเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าใครจ่ายไปแล้วปีนี้ก็คือแบบว่าใช้ไปก่อน แต่ถ้าพอใกล้ๆจะได้ตัดบัตร ตัดเงินค่าบัตรนะคะ ให้ไปยกเลิก เพราะเราสามารถ นี่นี่ เราสามารถกดเงินจากโทรศัพท์ได้จากแอปธนาคารนะคะ เพราะว่าการจ่ายค่าบัตรเนี่ย ของเราอะปีแรกที่เราทำงานเลยนะ จ่ายปีละห้าร้อย เราจ่ายไปทั้งหมดก็สี่ สี่ปีเลยนะ เพื่อกว่าที่แบบว่า เอ่อ บัตร บัตร เอ ที เอ็ม มันจะหมดอายุอะ ก็คือสี่ปี แล้วก็ต้องจ่ายทั้งหมดสี่ปีนะ ห้าร้อย สี่ปีเป็นเท่าไหร่แล้ว ห้าร้อยก็ไม่ใช่ห้าร้อยถ้าปกตินะ ห้าร้อย ห้าร้อยกว่าบาท อืม ถ้าสี่ปีล่ะ เป็นเท่าไหร่ สองพัน ทำ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้กดด้วย ด้วยซ้ำ เรากด ผ่านแอปธนาคารนะคะ เดี๋ยวนี้ก็คือเราก็คือไม่ทำบัตร เอ ที เอ็ม เลยนะคะ เปิดธนาคารแล้วไม่ทำบัตรเลยเนาะ แล้วก็ส่วนบัตรเครดิตนะคะ ทุกคนขา เราจะแชร์ให้ฟังเราอ่ะเป็นคนที่มีบัตรเครดิต แต่บัตรนั้นอะเราไม่ได้ใช้ ก่อนหน้านี้เราอ่ะเสียให้เขาทุกปีเลย เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไร แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราไม่เสีย เพราะว่าเรายกเลิกไปเลย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ อย่าอย่าชะล่าใจนะคะ ที่เราเสียให้เขาทุกปีก็คือบิลมันมาใช่ไหม มันเป็นบิล มันเป็นบิลมา มันมันเป็นแบบว่าวงเงินหนึ่งแต่ได้สองบัตรนะคะ เออบัตรเครดิตนะคะ เราอย่าลืมไปยกเลิกนะ อันไหนที่เราไม่ได้ใช้นะคะ แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ห้า เทคนิคการลดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยของเรานะคะ ก็มีทั้ง ห้า ข้อนะคะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ